สาม แอปพลิเคชันออมทองในปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยเงินเริ่มต้น หนึ่งร้อย บาท ในคลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปดูว่าจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละแอปที่มีความแตกต่างเป็นยังไงกันบ้างนะเริ่มกันที่ตัวแรกออมทองกับร้านทองออโรร่ามีความน่าเชื่อถือและความปลอดภัยสูง เพราะเปิดให้บริการมาอย่างยาวนานถึง หกสิบ ปี สามารถออมทองผ่านแอปได้เลย เริ่มต้นออมเนี่ยด้วยเงิน หนึ่งร้อย บาท สมัครผ่านมือถือแค่ ห้า นาทีนะครับ และถ้าเพื่อนๆออมทองครบตามราคาทอง สามารถไปรับทองจริงๆได้ที่สาขาใกล้บ้านเลย มีมากถึง สองร้อยหกสิบ สาขา จุดเด่นของร้านทองออโรร่าสามารถซื้อขายทองได้แบบราคาเรียลไทม์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังไม่มีค่าธรรมเนียมในการซื้อขายฝากถอน เหมาะกับคนที่อยากเริ่มลงทุน แต่กลัวว่าต้องการจะใช้เงินด่วน สามารถซื้อขายฝากถอนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีค่าธรรมเนียม ตรงนี้เพื่อนๆ คนที่กลัวความเสี่ยงนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ มีโอกาสก็เอาเงินไปลงทุนนะครับ แต่ถ้าฉุกเฉินนะครับ ก็สามารถมาขายแล้วก็โอนเป็นเงินออกมาได้ทันที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และตัวที่สอง ออมทองกับร้านทองแม่ทองสุก ร้านทองแม่ทองสุกเนี่ยจะใช้ตัวเทคโนโลยีบล็อกเชนในเรื่องรักษาความปลอดภัย แล้วก็การเก็บข้อมูล การเริ่มต้นออมทองเนี่ยเริ่มต้นด้วยเงิน หนึ่งร้อย บาท สามารถออมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฟรีค่าธรรมเนียมการออม แล้วก็การแลกเปลี่ยนจากเงินออมเนี่ยเป็นทองคำ และตัวสุดท้ายออมเงินกับ วาย แอล จี Group วาย แอล จี Group เนี่ยสามารถซื้อขายแล้วก็ออมทองได้ตั้งแต่เงิน หนึ่งร้อย บาท สามารถออมซื้อขายได้แบบทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของแอปพลิเคชันออมทอง วาย แอล จี เนี่ยจะมีสไตล์การออมให้เลือกอยู่ สาม แบบด้วยกันนะ แบบที่หนึ่งเนี่ยเป็นการลงทุนสายเริ่มต้นนะครับ สายเริ่มต้นเนี่ยก็คือเริ่มต้นด้วยเงินเพียงหลักร้อยบาทก็สามารถเป็นเจ้าของทองคำได้นะ หนึ่งร้อย บาทเนี่ยก็จะได้ทองประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมและในส่วนแบบที่สองนะครับ สไตล์สายทำกำไร ตรงนี้นะครับ สายทำกำไรเนี่ยลงทุนทองคำแบบเก็งกำไร ลงทุนทองคำแบบว่าซื้อราคาทองถูกแล้วก็ขายตอนราคาทองแพง สามารถซื้อขายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และตัวสุดท้ายแบบที่สามนะครับ เป็นสายนักลงทุนแล้วก็สายออมไปร่วมๆกันนะฮะ เป็นการออมแบบมีวินัยฉบับ ดี ซี เอ นะครับ แบบว่าซื้อฉบับว่าซื้อถ้าจะซื้อครั้งละร้อยในเดือนละครั้งเนี่ยก็ซื้อเดือนละ หนึ่งร้อย บาทในทุกๆเดือนเป็นการ ดี ซี เอ นะครับ หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Dollar Cost Average ประมาณนี้นะฮะ ในส่วนของการใช้งานในการออมทองกับ วาย แอล จี เนี่ยก็จะต้องมีขั้นตอนการสมัครเปิดเมนูฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็วิธีการกดซื้อขายทองนะครับ จะซื้อเป็นรายวันหรือเป็นรายครั้งเนี่ยก็ได้นะ แล้วก็วิธีการกดออมทองแบบรายเดือนเนี่ยก็ทำได้เช่นกัน ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของตัวผลิตภัณฑ์ออมทองที่ผมกล่าวขึ้นมาได้เลยนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ไม่มากก็น้อย หรือเพื่อนๆอยากจะให้ผมไปดูรายละเอียดการออมทองกับแอปพลิเคชันไหนเว็บไซต์ไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหารายละเอียดเพิ่มเติมมาให้กับเพื่อนๆ ก็ก่อนจะจากกันฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย อย่าเราพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ